น่ารักสดใสรับวันเกิดอายุ ยี่สิบห้า ปีเลยค่ะสำหรับสาวลิซ่าแบล็คพิงค์นะคะ หรือว่าลลิสามโนบาลของเรานี่แหละค่ะคุณผู้ชมคะล่าสุดน้องก็อายุครบ ยี่สิบห้า ปีบริบูรณ์ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมนะคะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าลิซ่ามาในลุคสีฟ้าฟูฟ่องสุด cute ให้แฟนๆ ได้กดไลค์กันแบบรัวๆ โดยลิซ่าค่ะโพสต์แคปชั่นในวันเกิดของเธอนะว่า I'm so happy that this year I can spend my birthday with family and friends. Thank you everyone for making another year of my birthday so special. ที่แปลว่าฉันมีความสุขมากในปีนี้ เพราะว่าฉันได้ใช้เวลาในวันเกิดร่วมกับครอบครัวและเพื่อนๆ ขอบคุณทุกคนที่ทำให้วันเกิดปีนี้เป็นปีที่พิเศษมากๆค่ะ ยังไงก็ขอ Happy Birthday สาวลิซ่าด้วยนะคะ